รับเลือกตั้งเบอร์หนึ่งครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีสุกวีแสงเป่าผู้สมัครหมายเลขหนึ่ง วันนี้มากับทีมงานเต็มทีมนะครับนำโดยนะครับ ของเก่งวายโยอัศวะรุ่งเรืองมาพบกับพี่น้องประชาชนเพื่อบอกว่า ทีมเราพร้อมทำหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดถนนให้คำทักทายแล้วต้องขออภัยพ่อค้าแม่ขายบริเวณนี้ด้วยที่ผมอาจจะทำเสียงรบกวนพี่น้องแต่มีความจำเป็นยิ่งที่จะเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าสุกวีแสงเป่าผู้สมัครรับเลือกตั้งหมายเลขหนึ่งของอนาคตการก็คือกลุ่มเลือดเนื้อเชื้อไขของพรรคก้าวไกลนี่แหละพรรคก้าวไกลเนี่ยอดีตซึ่ง สุกวีแสงเป่าก็เป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกลอย่าลืมนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับบ้านเมืองของเราต้องเปลี่ยนแปลงกันอีกมากบ้านเมืองของเราต้องก้าวไปสู่ยุคใหม่ขอเริ่ม
ใครอยากกินไก่ย่างได้มาทางนี้ได้เลยนะครับ ทีมอนาคตการสีส้มด้วยนะครับ
ที่ผ่านมาการเลือกตั้งไม่ว่าจะระดับไหนครั้งไหนพี่น้องประชาชนทราบดีว่าบางครั้งก็มีการใช้เงินเอาพูดตรงๆแล้วก็พูดตรงไปตรงมาเดินเข้าสู่สภาผู้แทนเข้าสู่สภาไม่ว่าจะเป็นสภาอบจ สภาผู้แทนราษฎรแต่เราบอกพี่น้องประชาชนว่าทุกการลงทุนย่อมต้องมีการถอนทุนทุกการทำหน้าที่อย่างนั้นมันต้องมีสิ่งเคลือบแคลงอยู่ภายหลังแต่วันนี้สุกวีแสงเป่าตั้งใจมาบอกพี่น้องประชาชนว่าเขาจะทำหน้าที่อย่างโปร่งใสตรงไปตรงมาและตรวจสอบได้นี่คือปณิธานของเราของอนาคตการของผู้สมัครรับเลือกตั้งหมายเลขหนึ่งสุกวีแสงเป่าที่จะก้าวสู่กาญจนบุรียุคใหม่ก้าวสู่อบจยุคใหม่หลังจาก ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ขอให้พี่น้องประชาชนให้กำลังแรงใจสนับสนุนสุกวีแสงเป่าผู้สมัครหมายเลขหนึ่งที่เขาบอกว่าเจ้านายคือประชาชนเจ้านายไม่ใช่ชิงกินบารมีเจ้านายไม่ใช่ผู้ที่มีทรงอิทธิพลใดๆเจ้านายของสุกวีแสงเป่าคือประชาชนชาวกาญจนบุรีและชาวคนทั่วไปของประเทศไทยอย่าลืมนะครับให้การสนับสนุนสุกวีแสงเป่าหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งสุกวีแสงเป่าครับขอบพระคุณพี่น้องประชาชนครับสวัสดีครับ